อ่ะครับสวัสดีครับนี่เจอช่างแมวครับอยู่ที่ บ้านตาสุด อำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับวันนี้ก็มาติดแอร์มือสองนะครับ มีคอยเย็นCENTRALAIR ลูกผสมคอยล์ร้อนเป็นซัมซุงนะครับที่ turn ลูกค้ามาจากกรุงเทพนะครับ ซัมซุงเป็นรุ่นนี้นะครับซัมซุงคอยล์ร้อน มีขาตั้งนี้กำลัง vacuum แล้วก็เติมน้ำยานะครับ เติมน้ำยา R22 อยู่ ท่อก็ ท่อแรงอัด2หุ่นนะครับท่อดูดกลับ4หุ่นนะครับตอนนี้ นี่นะ กระแสที่เพจ นี้เขาจะบอกเป็น R22 กระแส 7.5 แอมป์นะครับ R22 นะครับ เดี๋ยวเติมให้ได้มันก่อนเดี๋ยวเข้าไปดูคอยล์เย็นนะครับ ตอนนี้ดูคอยล์ร้อนก่อน แล้วก็คอยล์ร้อนก็มีเปลี่ยนแผงใหม่นะครับ ก็เติมให้ได้ตามกระแส ตัวนี้ก็จะมีเปลี่ยนแผงคอยล์ร้อนใหม่ด้วย นี่นะครับ เปลี่ยนเป็นคอยล์ทองแดงนะครับ เอาคอยล์อลูมิเนียมเดิมออก มีปัญหารั่วซึมนะครับ ตอนนี้กระแสอยู่ที่ 6.61 ต้องให้ได้ 7.5 นะครับ หรือใกล้เคียงนะครับเพราะคอยล์มันไม่ใช่คอยล์เดิม แต่น้ำยาก็เหลือดูดประมาณ 60-70 นะครับ ก็น่าจะโอเคแล้ว ตอนนี้ 6.667 นะครับ เริ่มเย็นยังกาฟิล
เย็นแล้วเริ่มเย็นแล้ว ใช่เริ่มเย็นแล้ว
คอยล์ร้อนด้านในนั่นนะครับ นี่หนุ่มน้อยกาฟิลช่วยผู้ช่วยวันนี้ หันหน้ามาหน่อยกาฟิล
ไม่ได้เราปิดบังหน้าอยู่
นั่นเนี่ยโอ้สงวนลิขสิทธิ์อีกนะครับ กาฟิล รุ่นนี้ก็ คำสั่งจากคอยล์เย็นนะครับเดินมา2เส้น นะครับ เมนไฟวิ่งเข้าที่คอยล์เย็นก่อนนะครับ สั่งจากแม็กมาที่คอยล์ร้อน โอเค ยา R22 ตอนนี้ 6.80 นะครับตอนนี้กลางคืนนะครับ โอเคตอนนี้น้ำยาอยู่ที่ 70 psi นะครับ ท่อเริ่มฉ่ำนะครับ นี่ทั้ง2ท่อนะครับ2หุ่นแล้วก็4หุ่นนะฮะรุ่นนี้ คอยล์เย็นก็ตรงกันนะครับของCENTRALAIR ท่อตรงกันเป๊ะเลยครับไม่ต้องดัดแปลงอะไรนะครับ ท่อก็ใช้ท่อใหม่ทั้งเส้นนะครับตัวนี้ เดือนนี้นะครับ งอจากข้างบนนะครับ เมนก็มาทางนี้ยังไม่ตีคลิปนะตรงนี้ จากออกจากเบรกเกอร์มาด้านหลังนะเจาะทะลุมารอตีคลิปอีกที ตอนนี้ run เครื่องก่อน ให้มันเย็นก่อน โอเคเหลือดูดที่70นะครับ กระแสอยู่ที่ 6.993 พอแล้วครับไม่เกิน7แอมป์นะครับอันนี้อากาศเย็นนะครับ ท่อฉ่ำนะครับ ปิดถังน้ำยากัน ลมร้อนเริ่มออกนะครับ ลมร้อนนี่ดูด้วยบนล่างเท่ากันนะครับอุ่นเท่ากันนะครับ ตัวนี้แผงใหม่ นะครับให้ดูแผงใหม่นะครับ แผงเก่าอยู่นี่นะครับ แผงเก่านี่มีปัญหานะครับน้ำยารั่วซึมจุดนี้นะครับนี่ จุดนี้จุดนี้นะครับหลายๆจุดนะครับของ SAMSUNG ตัวนี้ก็เหมือนกัน ตัวด้านในก็จะเป็นอย่างนี้ บาร์โค้ดเขาก็ตัวนี้นะครับ ฟอยล์อลูมิเนียม รั่วซึมนะครับเชื่อมไม่ค่อยได้นะครับ แต่เชื่อมก็ต้องตัด เป็นแถวเลยแล้วเชื่อมมันไม่เหมือนทองแดงนะครับ โอเค กระแสน้ำยานิ่งนะครับ ไม่สวิงนะครับ ถ้าสวิงนี่จะมีปัญหาเรื่องรั่วนะครับรั่วซึม สังเกตท่อนะครับ 4 หุ่น 2 หุ่นนะครับฉ่ำนะครับทั้ง2ท่อนะครับ เย็นแน่นอนนะครับ เดี๋ยวต้องเอานี่ออกเดี๋ยวน้ำลงมา แผงที่เอามาเปลี่ยนก็เป็นตัวนี้นะครับ นี่นะ 18,000 BTU นะครับLG สีขาวใช้ได้ทั้ง LG และ SAMSUNG นะครับ ตามขนาดนั้นเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูด้านบนครับ คราวนี้มาดูคอยเย็นนะครับ ยังไม่ดูรุ่นคอยร้อนเลยเมื่อกี้ เป็นCENTRALAIRนะครับ รีโมทนี่ ใช้มือเปิดอยู่ตัวนี้25 องศา คอยเย็นก็เป็นรุ่นนี้นะครับCENTRALAIR CFW 41 4IF 18/SS นะครับ CSS 41F18 นะครับ โอเคใช้ได้นะครับ นี่ก็อย่างนี้ เรียกว่าลูกผสมนะครับ ขนาด BTU เท่ากันก็ใส่กันได้นะท่อเท่ากันด้วยนะครับ มีติ๊กเกอร์ประหยัดไฟเบอร์ 5ด้วยนะครับตัวนี้ มีอย่างใหม่นะครับ หนาวหนาว โอเคครับ จริงแอร์เงียบนะครับเมื่อกี้มันจะดังเกจวัดน้ำยานะครับตอนนี้กระแสขึ้นมาที่7 แอมป์นะครับ น้ำยาเหลือดูดก็อยู่ที่70 psi นะครับ ก็กระฉ่ำนะครับ มาดูรุ่นของคอยล์ร้อน ตัวของ SAMSUNG นะครับเป็นรุ่นนี้นะครับ AS18TUXL นะครับใช้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องดัดแปลงอะไรนะครับ ท่อก็ตรงคอยก็ตรงกันนะครับกับCENTRALAIR โอเคเย็นฉ่ำ แน่นอนเดี๋ยวนี้ค่อยเก็บงานอีกทีนะครับยังไม่ได้พันเก็บ โอเค เอาละนี่แหละครับ หนาวแน่นะครับ จริงนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวตีกิฟตรงนี้หน่อยนึง เอาละ ช่างแมวก็คงจะเอาเท่านี้ก็ตอนนี้ก็เหลือวัดโวลต์นะครับเพราะว่าเป็นต่างจังหวัดบางทีต้องเช็คกระแสไฟด้วยฮะตอนที่ run นะครับ ว่าโวลต์เหลือเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวช่างแมววัดโวลต์แป๊บนึง โอเคครับเมื่อกี้วัดแอมป์แล้วก็ต้องมาเช็คโวลต์นะครับว่าตอนที่คอมเพรสเซอร์ทำงานเนี่ย ไฟตรงคอมเพรสเซอร์เนี่ยตกไหมนะครับ จะมีปัญหา โอเคตอนนี้ทำงาน ตอนนี้คอมเพรสเซอร์ทำงานก็อยู่ที่214โวลต์นะครับ ตกหน่อยนะจาก220โวลต์ นี่เป็นเวลากลางคืนนะครับใช้ไฟเยอะนะครับ ต่างจังหวัดด้วยก็อยู่ที่214โวลต์ก็ถือว่าทำงานได้นะครับ ก็ไม่ขี้เหร่นะครับ โปรแกรมก็อยู่นี่นะครับของ Samsung โอเค นิ่งนะครับก็ฉ่ำนะครับ โอเค นี่ก็ vacuum เรียบร้อย โอเคครับช่างแมวก็ขอจบในทาง อ้าวลืมดู ตัวเบเกอร์โทษที เดี๋ยวไปดูเบเกอร์ก่อนนะครับจะได้จบ ตัวบ้าน เบเกอร์ก็ เป็นกล่องก็ใช้เป็น National นะครับ เบเกอร์ก็ไปซื้อที่ตัว ร้านขายอะไหล่ตรงศรีสะเกษนี่แหละอำเภอเมืองนะ ตอนแรกจะเอา15 แอมป์นะครับไม่มีขายมี20ก็เอาเรือ20มา เป็นของ Panasonic นะครับตอนนี้ สาย main ก็นี่ เอาจาก main ปลั๊กนะครับ ปลั๊กตัวนี้ นะครับมีเบ้าอยู่ นี่เบเกอร์ก็อยู่นี่นะครับ เป็น 2P 1E 240 โวลต์ AC นะครับ Panasonic นะครับ Safety Breaker เนี่ยนะครับ20 แอมป์นะครับ กล่องก็พิมพ์ทอง National นะครับ โอเค ช่างแมวก็ ขอจบในทางนะครับของรุ่นนี้ก็ เดิน main ไปที่ main ไฟไปที่คอยเย็นนะครับแล้วก็ ออกจากคอยเย็นก็ไปที่คอยร้อนอีกทีนะครับแล้วแต่นะครับบางรุ่นก็ main ไฟเนี่ยไปที่คอยร้อนก่อนแล้วค่อยไปคอยเย็นนะครับ ยังไงก็ช่วยกดติดตาม subscribe กดไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจช่างแมวในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับสวัสดีครับสู้ครับอันนี้เป็นลูกผสมนะครับระหว่างCENTRALAIR และ Samsung นะครับ โอเค ก็ลองดูนะครับ CENTRALAIR